ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวมวันนี้ เมื่อวานต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ เฮ็ดงานบ่ได้เลยพี่น้อง เมื่อวานกระดูกทับเส้นค่ะ ปกติแอดจะเป็นกระดูกทับเส้นเนาะ นั่งเฮ็ดงานบ่ได้ บ่มีงานลงเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้หายดีเนาะค่ะ เพราะว่ามันทับเทิงพี่น้อง สันหลังเนาะค่ะ บ่แม่นขา บ่แม่นหม่องอื่น สันหลังขึ้นหัวพี่น้อง ก็เลยเป็นอีหยังที่ยากจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ สันหลังขึ้นหัวเลย ก็ต้องรักษาเจ้าของไปนำเนาะค่ะ ก่อนอื่นกะอีกมื้ออื่นแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ กะเป็นมื้อสอบใหญ่แล้วเนาะค่ะ กะให้ผ่านไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะลงชุดสรุปให้ เพราะว่าชุดสรุปของเฮาเป็นชุดที่ถือว่าเข้าดีพอสมควรเลยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นกะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตาม กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง เลขเด่นตัวเดียวงวดนี้ แอดฟันไว้อยู่ที่ตัวเดียวเนาะค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิมาบ่ เดี๋ยวจะสรุปในใบสรุปอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบคำเตือนนี้ออกเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางของสามน้อยเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวม เมื่อวานเฮาบ่ได้ลง เฮาบ่มีแนวทางมาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงเมื่อวานนี่ว่าสถิติเดินจังใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นกะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่ยังเหนียวแน่นอยู่บ่ถิ่มแอดไปไสเนาะค่ะ แอดก็ได้ตั้งแต่ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะ จะไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด ลาวพัฒนาร่วงหมดเลยนะคะ รอบวันศุกร์พี่น้องนะคะ จั่งไปตามกันใหม่เนาะค่ะ กับสูตรใหม่ แอดจะลงปักหลักเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ในเล่ม แล้วก็จั่งคัดออกมาเนาะค่ะ เปิดให้เบิ่งทุกสูตรเนาะพี่น้อง เปิดให้พี่น้องเบิ่งได้ทุกสูตร แล้วก็เฮาจั่งคัดออกมาวางข้างนอกเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุด ตอนนี้ก็รู้สึกว่าปวดหัวขึ้นมาอย่างแฮง เอาแต่แนวทางลงเนาะพี่น้อง เวลามื้อนี้บ่เกี่ยวเลยเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง ก็ขออนุญาตเด้อค่ะ ทางยูทูบ เวลาเฮามื้อนี้ คันเฮาบ่เอาเวลาให้มันได้ก็คือเฮาบ่ได้นับอยู่ในสเต็ปของงานเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดวางเลขติดบนล่างของวันที่ 15 อยู่ที่ 517 เนาะค่ะ 517 จะมาบ่ เลขติดสามบนล่างพี่น้อง เลขติดบนล่าง ไปได้สามน้อยเนาะค่ะ ไปได้สามน้อย ที่ 517 นี้เนาะค่ะ คนหน่อยมาแล้วพี่น้อง หันมาบ่มีหยังละให้อย่างเดียวเนาะค่ะ เด็กน้อยเกิดใหม่เนาะค่ะ เด็กน้อยเกิดใหม่พี่น้อง หลานน้อย แอดเป็นกระดูกทับเส้นแล้วมาอุ้มน้องแล้วค่ะ อุ้มบ่ได้ เพราะว่าเฮาเป็นอยู่ส่วนสูงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยเป็นอีหยังที่ลำบากจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งแนวทางเลยเด้อค่ะ แนวทางมื้อนี้เลขติดบนล่างแอดวางไว้อยู่ที่ 517 เนาะ 517 วิ่งรูด 0 กับ 2 เนาะค่ะ ใบของแอดเนาะ จับคู่ 01 09 21 29 สามตัวหางเดียวจับไว้อยู่ที่ 502 เนาะค่ะ ส่วนของน้องต้าวางที่ 1 กับ 9 เนาะค่ะ วันนี้จับคู่มี 15 17 13 95 97 แล้วก็ 93 สามตัวหางเดียวจับไว้อยู่ที่ 891 เนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแอดจุดธูปสามน้อยเข้าต่อกันห้ามื้อพี่น้องเนาะค่ะ มันก็ต้องมีอีหยังอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ธรรมดาของ เอ้าพี่น้อง อากาศร้อน สิตกให้อีกบ่มื้อนี้ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยข้าวอยู่ค่ะ เป็นแต่ตกให้บ่ ยาวแล้วค่ะ จนว่ายาวๆ เร็วๆ เนาะค่ะ เร็วๆ ว่าซั่น เว้าผิดพี่น้อง บ่ทันได้หว่านปุ๋ยจักเทื่อเนาะค่ะ รินมาอยู่ เป็นลักษณะของพายุ แต่ก็แก่งออกไปอีกแล้วเนาะค่ะ แก่งออกไปอีกแล้ว บ่ฮอด แก่งออกไปแล้ว บ่น่าสิตกอีกบ่ ฟ้าก็แจ้งพี่น้องค่ะ ก็สู้กันไป ทางท่วมก็ท่วมโพดโพ หนองคายก็อ่วมเนาะค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องเอฟซีทางหนองคายเด้อค่ะ เห็นว่าหนักคือกันเนาะค่ะ หลังจากเชียงรายหนักคักๆ แล้วเนาะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปเร็วๆ พี่น้อง ตอนนี้กำลังมาอีสานเนาะค่ะ กำลังไหลลงสู่อีสาน ก็เตรียมรับมือเนาะค่ะ ลุ่มน้ำ เส้นทางน้ำทางใดมันเคยผ่านเนาะค่ะ ก็รับมือพี่น้อง เตรียมรับมือ หนักจะได้เป็นเบาเนาะค่ะ หม่องบ่เคยพ้อก็พ้อ เพิ่นว่าพี่น้อง 30-40 ปี จั่งมาเห็นก็มีเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมชาติกลับมาเล่นงานเนาะค่ะ โลกมนุษย์ หลังจากที่มนุษย์ทำลายธรรมชาติก็หลายพี่น้อง มื้อหนึ่งบ่น้อยเนาะค่ะ จั่งต้นไม้นี่ ถูกตัดลงมื้อหนึ่งบ่น้อย ปลูกหลายปีกว่าจะใหญ่เนาะค่ะ หลายปี บางพันธุ์บางชนิดบางพืชบางอย่างเนาะค่ะ ใช้เวลา 9 ปี 10 ปีจั่งจะยืนต้นได้แข็งแรงเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอีหยังที่ว่าธรรมชาติเอาคืนเนาะค่ะ คันเว้าตรงๆ เนาะ กะหนักหนาอยู่ค่ะ กะสู้กันไปพี่น้องค่ะ อันนี้คือแนวทางของสามนอยมื้อนี้เนาะค่ะ สามนอยวันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งคือแอดวิ่งอยู่ 0 กับ 2 เนาะค่ะ น้องตา 1 กับ 9 วินกันเลย เพราะว่าแอดจับเด่นสองสูตรใส่กันเนาะ บางมื้อ บ่ได้จับทุกมื้อเนาะค่ะ บ่ได้จับทุกมื้อ เพราะฉะนั้นพี่น้องกะ บางมื้อมันก็วินกันที่ 05 01 07 ไปวินกับเลขติดบนล่างเนาะค่ะ วินกันที่ 01 01 05 07 25 21 27 จังซี่แหมค่ะ ก็คือเลขติดบนล่างสามตัวนี่ ที่แอดว่ามาได้สามนอยเนาะค่ะ คือสูตรนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เบิ่งเด้อค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะวินกันได้เนาะค่ะ วินกันได้สูตรนี้ อย่าเผลออย่าพลาดพี่น้อง เหยียบไว้นำค่ะ เหยียบอูไว้นำค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ กะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดพี่น้อง เซียนสารคามเพิ่นจะบ่ได้วางสามนอยแล้วเนาะค่ะ วางแต่ลาวพัฒนากับรัฐบาล เพราะฉะนั้นง่ายๆ เนาะค่ะ จับง่ายๆ ก็ถือว่าแนวทางหลุดออกไปแนวทางหนึ่งเนาะค่ะ จับวินกันได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวแอดจะสรุปรัฐบาลให้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ